แปลงโคกหนองนาแปลงนี้ เป็นแปลงเรียนรู้แห่งชีวิตของพัฒนากรคนหนึ่ง ที่เลือกเดินตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
เดิมอ่ะพื้นที่ตรงนี้นะคะมีสภาพดินที่แข็งน้ำก็ไม่มี ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะให้ชาวบ้านเนี่ยเขาทำเราก็ต้องทำเป็นตัวอย่างเขาก่อนค่ะ
แรงบันดาลใจของพัฒนากรคนหนึ่ง ที่มาจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทำให้เขารู้ว่าความพอเพียงไม่ได้เริ่มจากที่ดิน แต่เริ่มจากใจที่อยากพัฒนา
จะพัฒนาไกลเขาต้องพัฒนาตัวเราก่อนค่ะ
เริ่มจากการขุดกักเก็บน้ำ ยกโคกปลูกต้นไม้ยืนต้น และปลูกผัก ผลไม้ไว้กินเอง ทุกจุดบนพื้นที่ออกแบบให้มีประโยชน์สูงสุด ทั้งกิน ทั้งใช้ ทั้งเรียนรู้ วันนี้โคกหนองนาของพัฒนากรกลายเป็นพื้นที่ต้นแบบเล็กๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งตำบล ทุกคนมาเรียนรู้ มาดู มาถาม แล้วกลับไปทำที่บ้านของตนเอง
เห็นพี่เขาทำแล้ว เราก็อยากลองทำบ้าง ตอนนี้บ้านเราก็เริ่มขุดหนอง ปลูกผักไว้กินเองแล้วครับ
จากการเริ่มต้นเล็กๆของพัฒนากร กลายเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบของชุมชน เป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้ในด้านการจัดการน้ำ การทำเกษตรอินทรีย์ และการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
การที่เราได้มีแปลงโคกหนองนานะคะทำให้เรามีความเข้าใจลึกซึ้งขึ้นว่าความพอเพียงนั้นมันเป็นอย่างไร ทีเนี้ยมันก็จะทำให้ไปขยายไปสู่ชาวบ้านในวงกว้างมากขึ้นค่ะ
โคกหนองนาไม่ใช่แค่โครงการ แต่คือแนวทางแห่งชีวิตที่นำพาความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน พัฒนากรผู้จุดประกายการพัฒนาจากความพอเพียงสู่ความสุขของชุมชน